ครับสวัสดีครับเด็กๆชั้นป .หนึ่ง ก็มาพบกับครูต้นอีกแล้วนะครับในวิชาคอมพิวเตอร์วิทยาการคำนวณของชั้นป .หนึ่ง นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเรียนทฤษฎีกันนะครับนักเรียน คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมานะครับ เตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วก็เปิดมาหน่วยที่สองนะครับหน่วยที่สอง หน่วยที่สองจะอยู่หนังสือจะอยู่ที่หน้า หน้ายี่สิบเอ็ดนะครับหน้ายี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวนักเรียนเปิดไปตามครูเลยนะครับ อ่ามาเริ่มกันเลย ในหน่วยที่สองนี้นะครับเราก็ จะเรียนเรื่องข้อมูลนะครับเรียนเรื่องข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ซึ่งข้อมูลเทคโนโลยีสารสนเทศนั้นมันก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลแล้วก็การรวบรวมข้อมูลนะครับ นักเรียนพอจะรู้จักคำว่าข้อมูลไหมครับข้อมูลคืออะไรนะครับข้อมูลคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอ่านักเรียนเปิดหนังสือหน้ายี่สิบเอ็ดนะครับที่มีรูปแม่ค้านะครับที่มีรูปแม่ค้า อ่า ข้อมูลหมายถึงอะไรครับข้อมูลหมายถึงสิ่งที่เราสามารถพบเห็นรอบๆตัวเรานั่นเองนะครับเช่นตอนนี้นักเรียนอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับสิ่งรอบๆตัวเราของสิ่งที่รอบๆตัวนักเรียนคืออะไรอาจจะมีอะไรครับโต๊ะเก้าอี้ใช่ไหมสมุดดินสอใช่ไหมครับอันนั้นก็คือข้อมูลที่เรามองเห็นที่อยู่ใกล้ๆเราใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ตัวอย่างนะครับมาดู แม่ค้านะครับมาดูแม่ค้าอ่ะคุณครูจะถามว่า แม่ค้าคนนี้เขาขายอะไรครับ ขายอะไรเอ่ย เป็นนักเรียนลองสังเกตดูสิ เห็นชื่อร้านไหม ชื่อร้านมีไหม เออไม่มีชื่อร้านแต่ร้านนี้ เขามีข้อมูลตัวอักษรใช่ไหมครับบอกว่า ร้านขายผักและผลไม้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ร้านนี้ก็ต้องขายเฉพาะผักและผลไม้ใช่ไหมจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยร้านนี้มีขนมขายไหมครับมีไอศกรีมไหม ไม่มีนะเพราะร้านนี้มีชื่อว่าร้านขายผักผลไม้เพราะฉะนั้นข้อมูลมันก็แคบลงมาแล้วใช่ไหมครับก็จะมีผักผลไม้อยู่เยอะแยะเลยใช่ไหมอ่ะมาดู ข้อมูลแรกก่อน มีอะไรมั่งหอมหัวใหญ่ใช่ไหมครับหอมหัวใหญ่มันเป็นผักหรือผลไม้เอ่ย เป็นผักใช่ไหมหอมหัวใหญ่ไม่ใช่ผลไม้นะครับ มันฝรั่งอ่ามันฝรั่งก็เป็นอะไร เป็นอยู่ในประเภทของผักใช่ไหมแครอทใช่ไหมครับแครอทอ่า มีข้าวโพดใช่ไหม มี มีอะไรอีกมีกะหล่ำปีเยอะแยะเลยนะครับอ่ะทีนี้นักเรียนลองสังเกตดูซิลองสังเกตดูซิตรงข้าวโพดซิว่า ข้าวโพดกิโลกรัมละกี่บาทครับ กิโลกรัมละแปดบาทใช่ไหมนั่นก็คือข้อมูลอะไรมันคือข้อมูลตัวเลขนะครับนักเรียนแยกให้ออกนะครับข้อมูลตัวอักษรก็เป็นอะไรครับเป็นชื่อชื่อร้านใช่ไหม ชื่ออะไรชื่อผักต่างๆใช่ไหมอันนี้คือข้อมูลตัวอักษร ส่วนเลขอาราบิกเลขยี่สิบก็คือข้อมูลตัวเลขนะครับข้อมูลตัวเลขก็จะเป็นอะไรประกอบไปด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพวกนี้ก็เป็นข้อมูลตัวเลขนะครับส่วนข้อมูลตัวอักษรก็อาจจะเป็นชื่อผักชื่อผลไม้นะครับทีนี้นักเรียนควรจะแยกออกแล้วนะครับ ทีนี้เปิดหนังสือ ดูหน้ายี่สิบสองกันเลย อ่ามาดูข้อมูลกันครับ อ่าทีนี้มาดูข้อมูล วันอ่าภาพแรกคือเป็นเด็กเดินตากฝนใช่ไหม วันนี้ฝนตกอ่า กับภาพที่สองเป็นไงครับวันนี้อากาศไม่ร้อนและมีสุนัขสองตัวตัวหนึ่งสีดำอีกตัวหนึ่งสีน้ำตาลเห็นไหมข้อมูลก็จะเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจใช่ไหม อ่ะ เมื่อกี้ภาพที่สองมีอะไรครับมีเด็กผู้หญิงใช่ไหมครับ บอกว่าวันนี้อากาศไม่ร้อนมีสุนัขอยู่สองตัวตัวหนึ่งสีดำอีกตัวหนึ่งสีน้ำตาลอ่ะทีนี้คุณครูอยากจะให้ดูภาพแรกก่อนภาพฝนตกนักเรียนเจอข้อมูลอะไรบ้างครับ มีอะไร มี ข้อมูลอะไรครับมีต้นไม้ใช่ไหมมีเด็กนักเรียน นักเรียนกำลังสะพายอะไรสะพายกระเป๋า อ่าแล้วก็มีอะไรครับมีฝนตกเด็กนักเรียนคนนี้ก็เปียกเห็นไหมนี่ก็เป็นการสังเกตแล้วก็เก็บข้อมูลจากภาพนะครับ อ่า อ่ะทีนี้มาดูข้อมูลต่อไปนะดูหน้ายี่สิบสามของตัวเองครับ ดูหน้ายี่สิบสามของหนังสือ อ่า คุณครูจะให้โจทย์นะครับนักเรียนจงสังเกตสิ่งที่อยู่บนโต๊ะและเก็บข้อมูลอ่าดูสิบนโต๊ะมีอะไรครับ ข้อมูลที่หนึ่งเฉพาะบนโต๊ะนะไม่ต้องไปมองที่อื่นนะ ข้อมูลที่หนึ่งมีโทรศัพท์ ข้อมูลที่สองมีแจกัน ข้อมูลที่สามมีสมุดบันทึกนะครับมีสมุดบันทึกนะ ต่อไป มาดูหน้ายี่สิบสี่นะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่า เก็บข้อมูลแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงเห็นไหมเฉพาะบนโต๊ะก็จะมีอะไรของอยู่สามสิ่งใช่ไหมครับมีของอยู่สามสิ่งแต่ถ้าเกิดคุณครูบอกว่าอ่านักเรียนลองเก็บข้อมูล ในห้องทั้งหมดดูซิเป็นยังไง อ่ามันก็จะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาในห้องนี้ก็จะมีอะไรหน้าต่างหนึ่งบานมีผ้าม่านใช่ไหมมีโซฟาแล้วก็หมอนแล้วก็มีอะไรมีต้นไม้มีกระถางต้นไม้อ่า ทีนี้ ข้อมูลมันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ในที่นี้มันก็จะไม่มีอะไรครับ มันก็จะมีไม่มีพวกข้อมูลตัวเลขและข้อมูลตัวอักษรใช่ไหมมันก็จะเป็นอะไร ข้อมูลสิ่งของและสถานที่ต่างๆอ่าต่อไป อ่า นักเรียนเปิดหน้า ยี่สิบสี่ นะครับอ่า ทีนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างข้อมูลส่วนตัวนะครับแต่ละคนนั้นน่ะนักเรียนทุกคนนั่นแหละจะมีข้อมูลส่วนตัวกันทั้งนั้นนะครับข้อมูลส่วนตัวบางเรื่องอาจจะเหมือนกันบางเรื่องอาจจะแตกต่างกันใช่ไหมครับ อ่าเช่น ข้อมูลที่ข้อมูลเราและเพื่อนๆที่เหมือนกันคืออะไรครับอยู่ชั้นปหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมอ่า ส่วนชื่ออาจจะไม่เหมือนกันนะครับก็เป็นข้อมูลที่แตกต่างกันใช่ไหมอ่ะมาดูตัวอย่างนะครับมาดูตัวอย่าง ข้อมูลส่วนตัวนะครับ สามารถอ้างอิงตัวตนของเราได้นะครับประกอบไปด้วยข้อมูลหลายๆอย่างเช่น ประวัติส่วนตัวใช่ไหมซึ่ง มันก็จะมีทั้งข้อมูลตัวอักษรและก็ข้อมูลตัวเลขนะครับ อ่าเช่นชื่อตัวอย่างนะครับชื่อเด็กชายอมรินทร์นะนามสกุลกายกองใช่ไหมชื่อเล่นชื่ออะไร เนงเพศอะไรครับเพราะเมื่อกี้เด็กชายเด็กชายต้องเป็นเพศอะไรครับเพศชาย วันเดือนปีเกิด ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีอายุ เจ็ดขวบเห็นไหมเลขเจ็ดเป็นข้อมูลอะไรครับเป็นข้อมูลตัวเลขใช่ไหมข้อมูลวันเดือนปีเกิดใช่ไหมเป็นตัวเลขแล้วใช่ไหมอ่า สีที่ชอบคือสีน้ำเงิน สัตว์เลี้ยงที่ชอบก็คือแมวนะครับวิชาที่ชอบเรียนก็คือวิชาคอมพิวเตอร์นั่นเอง เห็นไหมแต่ละคนนั้นใช่ไหมครับข้อมูลส่วนตัวบางเรื่องอาจจะเหมือนกัน เช่น อะไรครับเรียนอยู่ป หนึ่งเหมือนกันใช่ไหมแต่บางเรื่องอาจจะแตกต่างกันก็ได้เช่นชื่อนามสกุลใช่ไหม สีที่ชอบสัตว์ที่ชอบสัตว์ที่ชอบอาจจะชอบเหมือนกันก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนตัวของเด็กชายอมรินทร์ก็มีทั้งประเภทตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขนั่นเอง อ่าต่อมานักเรียนดูหน้ายี่สิบห้าครับ ข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญของเรานะครับเช่นชื่อนามสกุลเพศ วันเดือนปีเกิดที่อยู่ชื่อผู้ปกครอง ข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้สามารถอ้างอิงถึงตัวตนเราได้ใช่ไหมครับ นักเรียนรู้จักบัตรประชาชนไหมอ่า บัตรประชาชนตัวนี้เด็กๆก็ทำได้ใช่ไหมครับ บัตรประชาชนก็จะมีอะไรครับมีชื่อของเราใช่ไหมมีที่อยู่ใช่ไหมมีบ้านเลขที่อ่ามีที่อยู่มีบ้านเลขที่มีจังหวัด ใช่ไหมครับมีหมายเลขประชาชนแค่นี้เราก็สามารถรู้เกี่ยวกับข้อมูลอ้างอิงตัวตนของเราได้แล้วนะครับ อ่าดูตัวอย่างข้อมูลของหนูชื่ออะไร เด็กหญิงณัชชาดีประกาย อายุเจ็ดปี นักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งใช่ไหมครับ เด็กชายภูผาประกอบกิจอายุเจ็ดปี นักเรียนประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นะอ่า ต่อไปดูข้อมูลต่อไป อ่าทีนี้มาดู ข้อมูลสำคัญเช่นข้อมูลส่วนตัวของเราอาจจะ ไม่บอกถึงผู้อื่นยกเว้นผู้ปกครองและครูนะครับไม่ใช่ไปบอกโจรนะว่าบ้านเธออยู่ไหนเดี๋ยวโจรก็ไปปล้นใช่ไหมข้อมูลในสำคัญเนี่ยก็ บอกเฉพาะคนที่ไว้ใจได้เช่นผู้ปกครองใช่ไหมครับ อ่า อย่างเช่นสมมติเด็กๆมาโรงเรียนใช่ไหมอ่ามีคนแปลกหน้าเอาขนมมาใช่ไหม มาถามว่าหนูหนูไปกับน้าไหมนะ แล้วทีนี้นักเรียนจะไปไหมครับควรไปไหมนะนักเรียนก็ต้องถามข้อมูลก่อนน้ารู้จักชื่อคุณพ่อคุณแม่หนูหรือเปล่านะใช่ไหมถ้าเราต้องถามข้อมูล ถ้าน้าคนนั้นไม่รู้จักทำไมครับหนีไปไกลๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นเป็นโจรแน่นอน นะ อ่ะเด็กๆรู้ไหมครับรหัสผ่านของโปรแกรมหรือหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่โทรศัพท์มือถือน่ะก็เป็นข้อมูลส่วนตัวเช่นกันนะก็ไม่ควรที่จะนำไปเผยแพร่นะครับ อ่ะต่อไปนักเรียนเปิดหน้า ยี่สิบหกนะครับ หน้ายี่สิบหกอ่ะ ขอโทษขอโทษหน้ายี่สิบเจ็ด นะครับการรวบรวมข้อมูลนะครับ การรวบรวมข้อมูลมีอะไรบ้างอ่าหนึ่ง นี่ใช้นี่เลยสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา หนังสือใช่เอ้ยไม่ใช่สิสมุดกับปากกาใช่ไหมจดเลยนะครับ สมมติคุณครูให้เก็บข้อมูลนักเรียนจดตามใช่ไหมเราก็จดเลยนะครับเป็นการบันทึกข้อมูลชนิดหนึ่ง อย่างที่สองการจัดเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์อ่าจัดเก็บยังไงเช่นอ่ะคุณครูให้วาดรูปด้วยโปรแกรม Paint อ่ะวาดรูปโดเรมอนโปรแกรม Paint ก็นักเรียนก็ save ไว้เก็บไว้เป็นข้อมูลที่ตัวเองทำงานส่งไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ทีนี้การส่งข้อมูลข่าวสารอ่าดูนะอันนี้สำคัญกูข้อสอบด้วย นะครับ การส่งข้อมูลก็จะมีอะไรผู้ส่งสารใช่ไหมแล้วก็ผู้รับสารใช่ไหมสิ่งที่ สิ่งที่ส่งไปก็คือข้อมูลข่าวสารอ่าเช่นตัวอย่าง ผู้ส่งสารก็คือเด็กใช่ไหมครับคือลูกใช่ไหมผู้รับสารก็คือคุณพ่อใช่ไหมส่วนข้อมูลข่าวสารก็คือบิลค่าไฟใช่ไหมเด็กคนนี้ทักว่าพ่อครับพ่อครับค่าไฟบ้านเราเดือนนี้ลดลงกว่าเดือนที่แล้ว อีกนะครับอ่าแสดงว่าเด็กคนนี้ทำไมครับเก็บข้อมูลใช่ไหมดูจากบิลค่าไฟเมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหมเอามาเปรียบเทียบข้อมูลกันระหว่างเดือนนี้ใช่ไหมเด็กคนนี้ก็เลยรู้ว่าอะไรค่าไฟมันถูกลงนะครับ เอาล่ะทีนี้ วันนี้นะครับก็เรียนจบเพียงเท่านี้นะครับนักเรียน อาทิตย์หน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับนักเรียนสวัสดีครับ